ต่อไปเชิญท่านสุทนครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ กระผมนายสุทนต์ กล้าการขายสมาชิกวุฒิสภาหมายเลข169กลุ่ม18สื่อสารมวลชนจากจังหวัดอุทัยธานีครับ วันนี้จะขออนุญาต เรียนปรึกษาหารือประเด็นปัญหาไฟป่า พยันอันตรายในช่วงฤดูแล้งที่ ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคม และสูญเสียความหลากหลายทางธรรมชาติของประเทศไทย ประเทศไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์ไฟป่ามาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี 2535 จนถึงปัจจุบัน และจากข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่า ในปี พ.ศ. 2567 เขตป่าอนุรักษ์มีพื้นที่ถูกเผาจากไฟป่าจำนวนสูงถึง 6,062,983 ไร่ คิดเป็น 47.48% นอกจากนี้หากพิจารณาในเรื่องภาวะโลกร้อนซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดไฟป่ายังพบว่า ในปี 2568 ประเทศไทยมีจุดความร้อนที่สำรวจจากดาวเทียมจำนวนมากถึง 328 จุด และเกิดขึ้นในพื้นที่เกษตรกร สูงถึง 138 จุด อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าสาเหตุของปัญหาไฟป่าจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเช่นมีเชื้อเพลิงที่สามารถติดไฟได้ หรือเกิดความร้อนหรือฟ้าผ่าหรือเกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์ก็ตาม แต่สาเหตุต่างๆล้วนก่อให้เกิดปัญหาหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 ตลอดจนส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนในวงกว้าง และสิ่งสำคัญที่น่ากังวลคือเกิดความสูญเสียชีวิตและการได้รับบาดเจ็บของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าและอาสาสมัครดับไฟป่า ซึ่งในปี 2567 ที่ผ่านมา มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการปฏิบัติงานดับไฟป่า จำนวนสูงถึง 33 ราย และเสียชีวิตจำนวน 3 รายซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจอย่างยิ่ง จากสถานการณ์ดังกล่าวถึงแม้ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่า แต่ปัญหาไฟป่าและหมอกควันยังคงเป็นปัญหาที่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ต้องเผชิญอย่างซ้ำๆในช่วงฤดูแล้งของทุกปี และสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลนั้นได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาไฟป่าอย่างจริงจังและอย่างยั่งยืนหรือไม่อย่างไรดังนั้น กระผมขอหารือท่านประธานวุฒิสภาผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีว่า รัฐบาลควรตระหนักถึงการแก้ไขปัญหาไฟป่าของประเทศไทย ที่กำลังจะต้องเผชิญอย่างเร่งด่วน และถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมไฟป่าแล้วก็ตามเช่น พระราชบัญญัติป่าไม้ หรือพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติเป็นต้น แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่มีการตรากฎหมายที่เกี่ยวกับการควบคุมไฟป่าโดยตรง นอกจากนี้รัฐบาลก็ควรมีมาตรการช่วยเหลือ เยียวยาเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า และอาสาสมัครดับไฟป่าที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ รวมถึงการช่วยเหลือครอบครัวของเจ้าหน้าที่ดังกล่าว อย่างเหมาะสมต่อไป ขอขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ กับลำดับต่อไป